สวัสดีครับ วันนี้บังนะครับจะมา สอน ทำหนังสือนะครับ แล้วก็ Virtual จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เราก็มีการเขียนหนังสือนะครับ แต่ว่าเป็นการที่เราต้องให้แอดมินเนี่ย ในการที่จะลงและทำหนังสือมาเป็นเล่มนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยควบรวมทุกอย่างแล้วก็ปรับตัวของปรินเตอร์ที่ปกติ จะอยู่ตามทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะครับ ปกติมันจะมีตรงนี้ ตรงนี้ยังใช้งานได้อยู่นะ ตรงนี้เข้าไปตรงนี้ครับปริ้นได้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากทำหนังสือต้องมาที่ ตอนนี้เครื่องทำหนังสือเนี่ย ถ้าเป็นทั่วไปเลยก็จะมีอยู่ที่สำนักงานตำรวจ แล้วก็สถานีพยาบาลนะครับ แล้วก็คอมิกอวารอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แหละ วิธีการนะครับให้ไปที่เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็เล็งอย่างนี้นะครับ มันจะตั้งบางเครื่องปริ้นจะเล็งแล้วมันไม่มีขึ้นนะครับ แสดงว่าทำไม่ได้นะครับ เล็งปุ๊บ กดนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเป็น book หรือว่าเป็น refresh อะไรสักอย่างนี้แหละครับ เป็น brochure นะครับผมลอง refresh อันนี้แล้วกัน ผมก็เอาลิงก์นะครับ ลงท้ายด้วย png กด add เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดนี่ครับ ตัวละครก็จะทำการ crafting ขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บ นี่ครับ เราก็จะได้ใบนี้ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนว่าถ้าใครจะทำเป็นหนังสือแล้วก็กดตรงนี้ครับ คุณก็ add page ได้เลยครับ 1 เพจ 1 ผมใส่ไป เพจ 2 มันก็จะมีขนาดบอกนะครับ dimension บอกนะครับ พิกเซลคูณพิกเซลนะครับ add ไปเลย คุณจะตั้งให้hide number หรือ show number page ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ลอง กด craft นะครับปุ๊บ สเกลที่ผมใส่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เพราะน่าจะเป็นรูปเดิม นะครับ ระบบก็จะทำการ craft ขึ้นมาปุ๊บ เป็นหนังสือรูป book แบบนี้ครับ เปิดปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณแนวนี้นะครับ คุณก็ สามารถที่จะ ให้ player คนอื่นได้ดูได้นะครับ ในเกมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอreceiver นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ